เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว
ทางเลือกของสาวยุคใหม่ โยยศวดี ฝากไข่กับ VFC เตรียมพร้อมมีบุตรในอนาคต VFC ศูนย์เทคโนโลยีเพื่อการมีบุตรโรงพยาบาลเวชธานี หรือศูนย์เฉพาะทางด้านการรักษาภาวะมีบุตรยาก ได้เปิดให้บริการดูแลลูกค้ากว่า สามพัน ราย สร้างความสำเร็จมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอยู่ในระดับสูงเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยมาตรฐานทั่วไปในการรักษาการมีบุตรยากในทั่วโลกความสำเร็จในการตั้งครรภ์สูงมาจากการมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ที่มีประสบการณ์ในการรักษาผู้มีบุตรยากมายาวนาน ล่าสุดดารานางแบบสาวโยยศวดี ไว้วางใจฝากไข่กับ VFC ศูนย์เทคโนโลยีเพื่อการมีบุตร โรงพยาบาลเวชธานี พร้อมเล่าเรื่องราวประสบการณ์ดีๆ และเชิญชวนผู้หญิงยุคใหม่ให้ความสำคัญ และเลือกสถานที่ใช้บริการที่มีคุณภาพค่ะ
ก็ทำงานนะคะ ส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ก็กลับมาในเรื่องของกีฬาแล้ว เดี๋ยวจะเจอกันตามงานงานวิ่งอะค่ะ ซึ่งก็ไปหลายจังหวัดมากเลย เดี๋ยวสัปดาห์นี้ไปกาญจนบุรี แล้วก็ไปนครศรีธรรมราช แล้วก็ไปภูเก็ต แล้วก็งานอื่นก็ยังยังทำอย่างต่อเนื่องพวกอีเวนต์ต่างๆอะค่ะ เดี๋ยวก็จะมีมีรายการด้วย ซึ่งคอยดูกันนะว่าเป็นรายการอะไร <laughs> เอ่อต้องเล่าย้อนไปก่อนดีกว่าว่า อาจจะไม่คิดว่าทำไมเราถึงมาตัดสินใจในการฝากไข่ตอนที่เป็นเลขสี่แล้ว
ค่ะ
คือเคยได้ยินข่าวช่วงที่แบบช่วงประมาณโยอายุประมาณสามสิบหกอะค่ะ
ค่ะ
ที่แบบตอนนั้นอยากทำมาก แล้วก็ไปถึงขั้นที่แบบว่าคือเหมือนขั้นจะเริ่มต้นแล้วนะ แล้วเราก็เริ่มกลัวว่าแบบเฮ้ยพอถึงเวลาที่จะต้องเป็น process ทำจริงๆ ก็เลยถอนตัว เพราะจริงๆก็อาจจะแบบไม่ได้เช็คข้อมูลให้มันมามากกว่านั้นนะคะ คือฟังจากคนอื่นค่อนข้างเยอะ เราก็เลยรู้สึกกลัวแต่พอมาจนถึงตอนนี้เนี่ยเราได้ข่าวว่าเฮ้ยแบบการทำฝากไข่จริงๆมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แล้วก็ process ที่ทำก็ใช้เวลาไม่นานมาก ก็เลยโทรมาปรึกษาที่ VFC
ค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นเขาก็ตรวจสุขภาพทั่วไปดูว่าความพร้อมเท่าไหร่ ก็เราก็ต้องเตรียมความพร้อมตั้งแต่ประมาณ สองสาม เดือนก่อนทำ พอคุณหมอบอกว่าโอเค ร่างกายแข็งแรงนะ ควรจะทำเก็บไว้ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็แบบอายุไม่น้อยแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวแบบไข่จะแบบว่าเหลือน้อยลงในการเก็บ เราก็เลยโอเคนั้นขอเวลาปรึกษาคุณหมอคุยกับคุณหมอทุกวันเลยค่ะ ว่าเราจะต้องทำยังไงบ้าง คือโยแข็งแรงพอที่จะเก็บไข่ได้จริงหรือเปล่า กลัวว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาจริงๆแบบไข่ออกมาน้อยมาก แล้วแล้วเราเหมือนเราเสียเวลาไปช่วงหลายเดือนอะไรเงี้ย พอทุกอย่างโอเค จบก็ plan การทำเลย
แค่ไหนอะคะ
คือจริงๆ คือคุณหมอก็แนะนำว่า สามสิบ up เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่แบบมี
อ่า
plan ว่าอยากจะมีลูกแต่ว่ายังไม่ได้แต่งงานใช่ป่ะ คือจริงๆการเก็บไข่มันไม่ได้หมายความว่า อุ๊ย ฉันจะต้องแบบว่าแต่งงานแล้ว แต่คือมันเป็นการ plan ในเรื่องของอนาคตว่า เพราะเราไม่รู้จริงๆว่าเมื่อไหร่เราจะได้แต่งงาน แล้วก็จะมีลูกสักที แต่คราวนี้เหมือนกับเรามีแผนเอ่อสำรองไว้ ถ้าเราไปแต่งงานในในอนาคตอีก ห้า ปีก็ยังโอเค ตอนเราอายุ สามสิบ กว่า แต่พอทำตอน สี่สิบ นี่คือโอเค ส่วนใหญ่คนที่ต้องคิดว่าอยากจะมี plan มีลูกจริงๆ แต่ก็อยากจะรู้ว่าตัวเองจะแบบแข็งแรงพอที่จะแบบเอ้ยมีลูกได้เองไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การฝากไข่ก็เป็นอีกอีกอย่างอีกทางหนึ่งที่ทำให้เราได้รู้ว่าเอ้ยแผนเนี้ยมัน prepare ไว้ได้ มีความเตรียมพร้อมก่อนล่วงหน้า ไข่น้อยอะค่ะ <laughs> ปัญหาง่ายๆคือว่าอย่างบางคนแบบว่าฝากตั้งแต่ ยี่สิบ ปลายๆนะโอ้โหเขาจะมีไข่ทีแบบ สามสิบ ยี่สิบ ฟอง แต่คราวนี้เรามีแบบเจ็ดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเรียกว่าโอเคก็ดูแลในส่วนตรงนี้ไป แต่พอผลออกมาว่า ตรวจแล้วโอเคเราแข็งแรงทุกอย่างคราวนี้ก็คือต้องแล้วแต่คุณผู้ชายละว่าเชื้อของคุณผู้ชายจะแข็งแรงพอที่เราจะแบบทำลูกด้วยกันได้หรือเปล่า ค่ะ <laughs> กังวลอะไรไหมคือตอนแรกที่มาปรึกษาไม่ได้กังวลเลยค่ะ เพราะว่าพอคุยแล้วเนี่ยคุณหมอให้ความให้ความเข้าใจปุ๊บเนี่ยเราเลยรู้ว่าเอ้ยแบบมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ เตรียมตัวเสร็จตรวจร่างกายเสร็จแล้วเนี่ยคือช่วงที่เราจะต้องฉีดกระตุ้นไข่เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่คนส่วนใหญ่จะกลัว เพราะบอกว่ามันต้องจิ้มเข็มเอง แต่จริงๆคือเราเราจะไปให้ที่คลินิกจิ้มให้ก็ได้ หรือจะมาที่โรงพยาบาลก็ได้ หรือคุณจะให้แบบ partner ของคุณเนี่ยทำให้ก็ได้ ซึ่งพอมันฉีดไปเนี่ยมันตื้นมากไม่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 ได้รู้สึกเจ็บอะไร ในช่วงนั้นประมาณแค่ สิบถึงสิบสอง วันเองค่ะที่ต้องฉีดทุกวัน อาการข้างเคียงของโยแทบจะไม่มีอะไรเลยนะ คนอื่นที่ฟังมาแบบอาจจะมีคลื่นไส้บ้างท้องบวมอ้วนขึ้นอะไรเงี้ย ตัวโยไม่มีนะ อาจมีเวียนหัวช่วงประมาณ สองสาม วันแรกนิดเดียวเองแต่โยทำงานทุกวันเลย แล้วก็ยังออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องแต่ว่าคุณหมอก็จะห้ามแค่ว่าไม่ให้ออกกำลังกายหนักมากในช่วงแค่ สอง สัปดาห์ที่ทำค่ะ แต่เราก็แบบมี partner ช่วยนะ คือตอนแรกที่มาปรึกษากับ VFC คือเราปรึกษากับแฟนก่อน ว่าโอเคอะแฟนแบบอยากให้อยากให้ทำไหมเราอยากมีลูกด้วยกันจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าตัวโยอายุมากอายุมากกว่าแฟนเยอะ เขาก็เลยคิดว่าโอเคนั้นก็ฝากไข่นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้มาคุยกับ VFC ก็มาด้วยกันทั้งคู่ค่ะ เราหาข้อมูลก่อนอย่างแรกนะคือจริงๆก็ไม่ได้แบบว่าแบบเฉพาะเจาะจงคือหาข้อมูลว่าที่ไหนที่แบบว่าเออมีคนพูดถึงว่าในการทำแล้วดี คุณหมอให้คำปรึกษาที่ดี และการทำที่รวดเร็วไม่ยืดเยื้อหนึ่งคือแบบว่าเราเข้าใจเรื่องราคานะว่าราคาในการฝากไข่มันค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นคือฝากแล้วก็อยากให้มันได้ผลจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งพอมานั่งคุยคุณหมอก็ไม่ได้แบบอวยที่อยากจะให้ทำมากขนาดนั้นเขาก็จะอธิบายว่า สี่สิบ คืออาจจะเก็บไข่ไม่ได้มาก แต่ถ้าอยากตัดสินใจทำตอนนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คิดว่าเราก็จะสามารถมีลูกได้ในอนาคต ซึ่งอันนี้ก็คือแล้วแต่แล้วแต่คนทำเลยว่าจะตัดสินใจทำหรือไม่ทำ คือในช่วงที่แบบมันช่วงปรับฮอร์โมนดีกว่า ที่เราจะต้องฉีดกระตุ้นไข่อะค่ะเราก็มีอารมณ์เหวี่ยงขึ้นขึ้นลงลงมันก็เป็นเป็นปกตินะในช่วงฮอร์โมนเขาก็จะโอเคใจเย็นๆใจเย็นๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นใจเย็นๆก็ถือว่าผ่านช่วง สิบสอง วันนั้นไม่ได้ก็จบแล้วค่ะไม่มีอะไรแล้วคราวนี้ก็คือรอวันเก็บไข่ ซึ่งวันเก็บไข่จริงๆไม่น่ากลัวเลย ก็คือเหมือนการผ่าตัดเล็กๆทั่วไป วางยาสลบเราหลับตื่นขึ้นมาก็คุณหมอเก็บไข่เรียบร้อย สามารถลุกขึ้นมาไปทำงานได้เลย ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไร แล้วคราวนี้ก็รอฟังจากคุณหมอว่าไข่ทุกใบที่เก็บไปเนี่ยมีใบไหนที่สมบูรณ์ และสามารถแช่แข็งได้ แค่นั้นเอง process จบแล้ว ได้เจ็ดฟอง
เจ็ดฟองถ้วน
<laughs> เจ็ดฟองทองคำ <laughs> คือจริงๆเราควรจะต้องแบบอุ้ยบางบางคนเขาก็แล้วแต่นะ บางคนก็มีสิบกว่ายี่สิบกว่าคือตามอายุอะค่ะ แต่บางคนมีน้อยแต่ทำสำเร็จก็มีเยอะมาก เราก็เลยคิดว่าโอเค ไม่ได้รู้สึกว่าแบบอุ้ยแบบกังวลใจนะ เพราะเรามั่นใจว่าหนึ่งในนี้เขาต้องแบบถ้าเขาอยากจะมาเกิดจริงๆมันต้องเกิดขึ้นได้ ไม่อยากให้รอ คือเหมือนตอนนั้นอะโยนั่งคิดว่าแบบช่วงที่เราอายุสามสิบหกอะถ้าเราได้ทำอะเราคงจะแบบโหยมีไข่เยอะมากเลย แต่เผอิญว่าแบบเราก็มัวแต่รอแล้วก็มัวแต่กลัวโยว่าเอาจริงๆคือพอขึ้นเลขสามแล้วอะค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้แบบแต่งงาน หรืออาจจะมีแฟนหรือยังไม่มีแฟนนะ แต่คิดที่อยากจะมีลูกในอนาคตอย่ารอ ก็มาปรึกษาคุณหมอเขาก็จะให้ข้อมูลทั้งหมดอะค่ะ ซึ่งมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด และการฝากจริงๆก็คือว่าโยว่ามันเป็น plan ในอนาคตที่มันมั่นคงที่สุด แล้วก็แน่ใจที่สุดในเรื่องสุขภาพของเราเองด้วย ว่าการที่จะมีบุตรมาเนี่ยคือเราเรามีน้องมาแล้วน้องจะสมบูรณ์หรือเปล่า อันนี้ก็สามารถรู้ล่วงหน้าได้ ก็แนะนำเลยค่ะ มาที่ VFC ค่ะ
เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว